สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมก๊อฟศักดิ์ชัยครับ
ผมมนัสครับ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MetalworkingUpdate นะครับรายการที่เราจะนำเอาสาระความรู้ต่างๆในแวดวงอุตสาหกรรมมาแชร์และให้ความรู้กับทุกท่านนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่ในช่วงของ
อืม ครับ
Engineer อยากเล่า
ครับ
นะครับก็คือเราจะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนี่แหละ
อืม
นะฮะซึ่งในส่วนของวันนี้เนี่ยที่เราจะมาคุยกันนะครับก็คือในเรื่องของชุดเกียร์สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
มันดียังไง
อ่า
นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ารถยนต์เนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญของเรานะครับที่ใช้ในการดำเนินชีวิต
ใช่
นะครับเราใช้รถยนต์กันเป็นประจำทุกวันเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้การใช้รถยนต์นะครับการขับขี่การดูแลรักษานะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดหรือว่าเกิดความปลอดภัยกับเรา
ครับ ใช่ใช่ใช่
นะฮะซึ่งระบบเกียร์เนี่ยมันเป็นระบบที่ใช้ในการส่งกำลังให้กับเครื่องยนต์นะครับในอดีตเนี่ยเรามีตั้งแต่ในเรื่องของเกียร์
ใช่ครับ อืม
manual
ใช่เริ่มต้นเลย
นะครับแล้วก็พัฒนามาเป็นเกียร์ออโต้
ออโต้ใช่ครับ
นะครับและณปัจจุบันเนี่ยเรามีในส่วนของเกียร์ที่ใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ
ใช่
EV แล้ว
ใช่ครับ
นะครับซึ่งตัว เกียร์ตัวนี้มันถูกพัฒนาให้ดีขึ้นยังไงนะครับแล้วก็มันประหยัดพลังงานยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังกัน
อ่า
นะคร
ครับผมั
บส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอถามคำถามพี่มนัสอย่างนี้ครับ
ครับ
ว่าตัว ผมมีข้อสงสัยนิดนึงว่าตรงเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์ที่ใช้กับชุดเกียร์
อ่า
ที่เป็นรถยนต์สันดาปนะครับเมื่อเราเปรียบเทียบกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับ อ่า
นะฮะที่เราใช้กับชุดเกียร์ของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย
ครับ อ่า
ตัวไหนมันมีประสิทธิภาพที่ดีกว่ากันแล้วมันแตกต่างกันยังไง
อ่าครับ
ครับ
ถ้าในปัจจุบันนี้นะครับคงต้องบอกว่า พูดได้เต็มปากเลย
ครับ
ว่า รถยนต์ไฟฟ้า
อืม
ที่ประกอบไปด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าและชุดเกียร์นะครับสำหรับรถ EV เนี่ย
ครับ
มีประสิทธิภาพสูงกว่า
อืม
นะครับเอ๊ะเรามีประสิทธิภาพสูงกว่าเนี่ยเราเปรียบเทียบจากอะไร
ครับ
เราเปรียบเทียบจากอย่างถ้าเป็น ทางวิทยาศาสตร์นะครับเรา input เข้าไปเท่าไหร่
ครับ
และ output ออกมาเป็นยังไงนะครับ อธิบายง่ายๆนะครับสมมุติถ้าเป็นรถยนต์นะครับรถยนต์นี่มีเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ
ครับ
บวกกับชุดเกียร์นะครับเครื่องยนต์บวกชุดเกียร์เนี่ยเราใส่พลังงานเข้าไป 100% ประสิทธิภาพนะที่ได้ออกมาเนี่ยมันประมาณสัก 30% ใส่น้ำมันใส่อะไรเข้าไปขับเนี่ยครับออกมาเนี่ยจนขับได้เนี่ยได้แค่
อืม ครับ ครับ อืม อ่า
30% เอง
อ่า
ในขณะที่ รถยนต์ไฟฟ้านะครับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราใส่พลังงานเข้าไป
ครับ
100% เนี่ย เราได้ประสิทธิภาพออกมาเนี่ยถึง 80% 80% เลยนะครับ
โอ้ ถือว่าประสิทธิภาพสูง
ใช่เพราะฉะนั้นกลับกันถ้าเราจะบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราจะให้
ครับ
รถยนต์นะครับมีประสิทธิภาพแค่
ครับ
30% เนี้ย
อืม
แล้วเปลี่ยนมาใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ย
อืม
เราก็ใส่พลังงานไปแค่ 37.5% เองครับจาก 100%
อืมครับ
นะครับในขณะเดียวกันถ้าเราจะให้รถยนต์ที่มีเครื่องยนต์เนี่ยบวกกับชุดเกียร์นะครับ
ครับ
มีประสิทธิภาพเท่ารถไฟฟ้าเนี่ย
อืม
เราต้องใส่พลังงานถึง 267% เลยนะครับ
โอ้ถือว่าเปลืองพลังงานมากเลย
ถึงจะเท่ากันเปลืองมากเปลืองมากเปลืองมากครับ
ครับ
สาเหตุหลักๆเลยนะครับมันก็มาจากตัว เขาเรียกอะไรวะชิ้นส่วน นะครับชิ้นส่วนส่วนประกอบนะครับ
อ่า
ที่มาประกอบเป็นรถยนต์
อ่า
ว่าชิ้นส่วนมันเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับถ้าชิ้นส่วนไหนมาก อย่างเช่นรถยนต์เนี่ยครับ
ครับ
ที่เป็นเครื่องยนต์นะครับมันก็จะมีเครื่องยนต์ มีชุดเกียร์
ครับ
ถูกไหมครับซึ่งชิ้นส่วนเนี่ยมันจะเยอะพอชิ้นส่วนมันจะเยอะเนี่ยการ movement การหมุนต่างๆนะครับการขับเคลื่อนต่างๆมันก็จะเยอะ
อืม
มันก็จะมีการสูญเสียเยอะ
ครับ
ครับในขณะที่ รถยนต์ไฟฟ้ามีแค่มอเตอร์กับชุดเกียร์ชิ้นส่วนน้อยกว่ามาก
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพอย่างเดียวนะ
อ่า
ผมมองว่าที่พี่มนัสแชร์มาเนี่ย
ครับ
รถยนต์ไฟฟ้าดีกว่าประสิทธิภาพดีกว่าประหยัดพลังงานมากกว่า
ดีกว่า ใช่
ครับซึ่งนอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมติดใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการบำรุงรักษา
ครับ
หรือปริมาณชิ้นส่วนที่พี่มนัสพูดถึงเมื่อกี้
อ่า
ว่าตัวรถ EV เนี่ย
ครับ
มีน้อยกว่า
ครับ
ทีเนี้ย มันน้อยกว่าตรงส่วนไหนหรือยังไงอันนี้ช่วยขยายความให้นิดนึงครับพี่
ได้ครับได้ถ้าเราดูกันนะครับอย่างเช่นรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ใช่ไหมครับเครื่องยนต์กับเกียร์เนี่ยก็จะประกอบไป2อย่างต้นกำลังมันนะครับต้นกำลังมันก็จะมี
ครับ อืม
เครื่องยนต์
ครับ
นะครับเครื่องยนต์เนี่ยก็มีชิ้นส่วนเนี่ยคงต้องบอกว่าเป็นหลักหลายร้อยชิ้น
อืม
นะครับหลายร้อยชิ้น เกียร์แยกออกมาแล้วเนี่ยก็มีหลักหลายร้อยชิ้น
ครับ
นะครับบางตัวที่แบบมี step นู้น step นี้เยอะๆนะครับเกียร์ออโต้เนี่ยบางทีมีเป็นพันชิ้นนะครับมีเป็นพันชิ้นชิ้นส่วนที่มากเหล่านี้ครับอย่างที่พี่บอกตอนแรกเวลามัน
อ่า ครับ
movement เวลาเราใส่พลังงานเข้าไปมันขับเคลื่อนมันหมุนกันเนี่ย มันจะเกิดการสูญเสียการสูญเสียสูญเสียสูญเสียพลังงานไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนมันเยอะ
อืม ครับ ครับ
พอมองย้อนกลับมาในส่วนของการบำรุงรักษา
อืม
ถ้าเราจะต้องจ่าย
อืม
ค่าซ่อมบำรุง
ครับ
ในชิ้นส่วนที่จะต้องสึกหรอ
อืม
นะครับเครื่องยนต์กับชุดเกียร์ที่ไปกับเครื่องยนต์เนี่ย
ครับ
มีชิ้นส่วนที่สึกหรอมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อมีชิ้นส่วนมากกว่าค่าบำรุงต่อชิ้น มันก็ต้องมากกว่าจริงไหมครับถ้าต่อชิ้นเท่ากันเนี่ยชิ้นมากกว่ามันต้องมากกว่าอยู่แล้ว
อืม ครับ
ในขณะที่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย หลักๆที่มีมอเตอร์
อืม
นะครับชุดเกียร์ที่เป็นแพ็คมาเลย
ครับ
นะครับ อันเนี้ย ชิ้นส่วนน้อยกว่ามากมากกันขนาดไหนถ้าเปรียบเทียบเนี่ยมากกว่า5เท่า
อืม โอ้ค่อนข้างเยอะเลยนะ
ใช่ครับ5เท่าทำให้จำนวนชิ้นส่วนที่ต้องมาทนเนี่ยน้อยกว่าเยอะถึง5เท่า
อ๋อ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าอย่างแรกที่เราคุยกันถึงประสิทธิภาพดีกว่าแล้วนะ
ใช่ครับใช่
แถมยัง มีชิ้นส่วนที่น้อยกว่าทำให้เราบำรุงรักษาได้ง่ายกว่า
ใช่ ใช่
ได้ต้นทุนที่ต่ำกว่า
ใช่ครับ
นะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ามันสำคัญมากๆเลยนะก็คือเรื่องของ ต้นทุนการผลิต
อ่า
นะครับรวมถึงเรื่องของราคาขาย
ครับ
ตัวเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงครับพี่มนัส
ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงราคานะครับคุณต้องบอกว่ารถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์บวกเกียร์
ครับ
นะครับเครื่องยนต์บวกเกียร์ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้ามอเตอร์บวกชุดเกียร์เนี่ย
อืม
เครื่องยนต์บวกเกียร์ถูกกว่า
อืม
ถูกกว่านะครับณปัจจุบันนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแพงกว่า
อ๋อครับ
แพงกว่า ถามว่าทำไมรถยนต์ถูกกว่าเพราะรถยนต์เนี่ยถูกพัฒนามาเนี่ยเป็นร้อยปีแล้ว
อืม
นะครับพัฒนามาเรื่อยจนถึงปัจจุบันเนี่ยพี่คิดว่าเขาใกล้ถึงจุดขีดสุดแล้วในการ cost down ต่างๆเพื่อจะทำต้นทุนรถเนี่ยให้ออกมาให้มันดีที่สุด
ครับ ครับ
ให้มันดีที่สุดนะครับแต่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย มันเพิ่งเริ่มมาไม่กี่ปี
อืม
นะครับมันเพิ่งเริ่มปีด้วยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันยังไปได้อีกไกล
ครับ
แต่ด้วยเทคโนโลยีเริ่มต้นแบบนี้อะไรที่เป็นเทคโนโลยีเริ่มต้นเนี่ยก็จะราคาแพง
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่
ครับ
มอเตอร์นะครับชุดเกียร์
อืม
นะครับก็จะแพงกว่า
ครับ
แต่ แพงกว่าเฉพาะช่วงเริ่มต้นช่วงนี้แหละครับเพราะ
อ๋อ
อีกหน่อยนะครับรถยนต์เนี่ยถ้าเราจะเรียกในอนาคตเนี่ยโอเคเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเป็นระบบ อิเล็กทรอนิกส์เคลื่อนที่
ครับ
พี่ยกตัวอย่างเอ๊ะทำไมเปรียบเทียบเป็นอิเล็กทรอนิกส์เพราะว่ามันใช้ไฟฟ้าถูกไหมครับ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบราคาเนี่ยเทรนด์มันก็จะเหมือนกับโทรศัพท์
อ๋อ
ย้อนกลับไปในอดีตโทรศัพท์มาแรกๆแพงไหมครับ
แพงมากครับหลักหมื่น
แพงมาก หลักหมื่นหลายหลายหมื่นนะครับ
ใช่ใช่หลักหลายหมื่นเลย
ปัจจุบัน หลักพันมี
อ่า
ถูกกว่าหลักพันก็มีครับหลักร้อยก็มี
พันสองพันเนี่ยหาซื้อได้ละสมาร์ทโฟนนะครับ
หาซื้อได้ใช่เลยครับใช่ใช่เพราะฉะนั้นเทรนด์รถยนต์ไฟฟ้าก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับในอนาคต
อ่าครับผมงั้นก็
ครับผม จะถูกลงเรื่อย
ครับ งั้นก็แสดงว่าตัวคือระยะยาวเนี่ยถ้าเรามองกันถึงระยะยาวนะ
ๆครับ ครับ
ตัวรถ EV เนี่ยน่าจะมีราคาที่ต่ำลงต้นทุนการผลิตที่ต่ำลง
ใช่ ใช่
ซึ่งตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับพี่ยกตัวอย่างนะครับอย่าง EV เนี่ยตอนแรกตอนที่มาแรกๆบอกแบตเตอรี่แพงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
Tesla Panasonic นะครับก็บอกว่าตอนนี้ราคาแบตเตอรี่เนี่ยถูกกว่าเดิมครึ่งหนึ่ง
อืม ครับ
ผ่านมาไม่กี่ปีเองนะครับถูกครึ่งหนึ่งแล้วนะ
อ่า
นั่นหมายความว่าในอนาคตอันใกล้นี้ มันจะถูกลงไปอีก
อ๋อ
ครับวิ่งได้ไกลขึ้นอีกนะครับนี่เฉพาะแบตเตอรี่นะครับ
อ่า ครับ
ส่วนเทคโนโลยีมอเตอร์เทคโนโลยีของเกียร์เนี่ยมันก็จะพัฒนาไปเล็กลง
อืม
ดีขึ้น
ครับ
maintenance ต่ำลงนะครับในอนาคตถูกลงไปอีก
ก็มีแนวโน้มที่ดี
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถสรุปได้เบื้องต้นเลยนะ
ครับ
ว่าจากที่เราคุยมาตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือเรื่องของประสิทธิภาพดีกว่าแล้วนะ
ใช่
แล้วก็การ maintenance เนี่ยค่าบำรุงรักษาเนี่ยต่ำกว่า
ใช่ครับ
นะครับชิ้นส่วนน้อยกว่าด้วย
ใช่
นะครับรวมถึงราคาเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องราคาตอนนี้อาจจะแพงกว่าจริง
ใช่ครับ
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีราคาที่ต่ำลงจับต้องได้ นะครับซึ่งผมเอากราฟหนึ่งเนี่ยมาโชว์ให้ทุกท่านดู
ใช่ ครับ
นะครับเป็นกราฟที่เป็นเทรนด์ที่แสดงให้เห็นถึงการแชร์ในเรื่องของรถยนต์สันดาปนะที่เขาใช้ในปัจจุบันเนี่ย
อ่า ครับ
เป็น short term กับ long term
ครับ
ว่ามันมีสัดส่วนการแบ่งแชร์เป็นรถไฟฟ้าเป็นยังไงบ้าง
อ่าครับ
นะครับถ้าเกิดว่าเราดูจากตัวส่วนแรกเนี่ยครับในส่วนของ
ครับ
short term เนี่ยจะเห็นได้ว่าสัดส่วน 100% นะครับที่ในปี 2023 เนี่ย
ครับ
ที่คนเขาใช้ตัวรถไฟฟ้าเนี่ย ของจีนเนี่ยประมาณ
ครับ
15% ที่แชร์เป็นรถไฟฟ้านะเป็นรถไฟฟ้า
เป็นรถไฟฟ้าแล้วอ๋อครับ
ก็คือ 100% ของรถยนต์สันดาปเนี่ยจะถูกแชร์เป็น 14% 15%
ครับ เวลาเขาจะซื้อรถใหม่เนี่ยซื้อเป็นรถไฟฟ้าแทนกันเลย
ใช่
ครับ
แล้วถ้าเราดูจากการคาดการณ์ในระยะยาวนะครับ
ครับ
ในปี 2040 ก็ประมาณ
ครับ
20 ปีครับ
ข้างหน้านะครับ
ใน 20 ปีข้างหน้าเนี่ยสัดส่วน 100% ของรถยนต์สันดาปเนี่ยจะถูกแชร์โดยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยประมาณ 70% เลย
อ๋อก็คือถ้าใครจะซื้อรถใหม่เนี่ยซื้อไฟฟ้ารถไฟฟ้าก่อนเลย
ใช่ซึ่งก็ผมมองว่าตัวนี้นะครับก็เป็นอีกช้อยหนึ่งแล้วกันให้ทุกท่านนะครับที่ฟังก็คือที่กำลังที่มีแผนที่จะเปลี่ยนเป็นรถยนต์
อ่าฮะ อืม ครับ
ใหม่สักคันหนึ่งเนี่ย
อ่า
ก็ตัวรถยนต์ไฟฟ้านี่ก็เป็นอีกตัวที่น่าจับตามอง
ใช่และอย่างที่พี่บอกพี่ว่าถ้ามากมีสัดส่วนแชร์อย่างนี้มากขึ้นเนี่ยเพราะว่าในอนาคตที่บอกว่ามันน่าจะถูกลงถูกไหมครับ
มันต้องถูกครับ
มันก็ทำให้คนซื้อง่ายขึ้น
ใช่
ครับ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าผู้ผลิตก็ยังมีไม่เยอะ
ใช่
ยิ่งถ้ามีผู้ผลิตเยอะการแข่งขันสูง ราคาจะ
ใช่ใช่อ๋อใช่น้องก๊อฟพูดถูกเพราะพี่ว่าอย่างเทรนด์ของแบตเตอรี่ใช่ไหมถูกลง
สามารถที่จะจับต้องได้ ใช่
น้ำมันแพงขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งละ
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
อ่าฮะ ครับ
ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็คงจะมีเรื่องแชร์ประมาณเท่านี้
ครับ
นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า สำหรับทุกท่านที่สนใจในเนื้อหาสาระของเรา
ครับ
นะครับก็ช่วยฝากรบกวนนะครับช่วยกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
ครับ ครับ ใช่เวลามีอะไรใหม่ๆเนี่ยจะได้ติดตามกันได้ครับ
ใช่ครับสำหรับวันนี้ทุกคนทีมงานของเรารวมถึงเราสองคนเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ ครับ ครับผม
นะครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ